นายกรัฐมนตรีนะครับเสียใจต่อเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นพร้อมกับสั่งศึกษาข้อกฎหมายหลังจากที่ศาลแพ่งออกเก้าข้อห้ามนะครับขณะที่สรสครับได้ออกมาระบุคำพิพากษานั้นจะมีผลให้หน่วยราชการและภาคเอกชนถูกม็อบประชาธิปัตย์ปิดล้อมอีกจึงเรียกร้องให้มวลชนทุกกลุ่มนั้นใช้ความอดทนครับ นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส แถลงผลการประชุมถึงเหตุการณ์ร้ายแรงที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาเก้าข้อห้ามปฏิบัติต่อม็อบประชาธิปัตย์ว่าสรสนั้นมีความกังวลใจเป็นอย่างมากและขอเรียกร้องกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆใช้ความอดทนอย่าออกมาใช้ความรุนแรง เพราะมีแนวโน้มว่าสถานการณ์จะวิกฤตมากขึ้นจนอาจนำไปสู่สงครามกลางเมืองยากแก่การแก้ไขเยียวยา
สรสมีความกังวลใจเป็นอย่างมาก และใคร่ขอร้องกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆ ทั้งที่สนับสนุนกปปส กลุ่มที่คัดค้านกปปส กลุ่มนปช และกลุ่มอื่นๆ ได้โปรดอดทนอดกลั้น อย่าได้ออกมาใช้ความรุนแรง เพราะมีแนวโน้มว่าสถานการณ์จะวิกฤตมากขึ้นเรื่อยๆ จนอาจนำไปสู่สงครามกลางเมือง ซึ่งจะเกิดความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองเป็นอย่างมาก และยากแก่การแก้ไขเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิม สำหรับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆนั้น สรสขอได้โปรดปฏิบัติหน้าที่และภารกิจของตนโดยเคร่งครัด เฉพาะอย่างยิ่งการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ทั้งนี้นายธาริตระบุด้วยว่าขณะนี้สรสได้ปฏิบัติการขอเปิดสถานที่ราชการต่างๆที่ถูกม็อบประชาธิปัตย์ปิดล้อมได้แล้วถึง ห้าสิบสาม แห่ง แต่หลังจากที่ศาลแพ่งมีคำพิพากษาส่งผลให้สรสไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายได้และเป็นผลให้ม็อบประชาธิปัตย์กลับไปบุกรุกปิดล้อมสถานที่ราชการและขับไล่ข้าราชการไม่ให้ทำงานอีก ซึ่งล่าสุดได้ปิดล้อมส่วนราชการและบริษัทเอกชนจำนวนสิบแห่งสรสจึงหวังว่าการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลแพ่งจะเป็นผลให้สรสสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามเดิม ทางด้านของนายภักดีหาญหิมะทองคำรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเสียใจต่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ จึงได้มอบหมายให้กับนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะที่กำกับดูแลศูนย์รักษาความสงบหรือสรส ให้เร่งสืบหาตัวผู้ก่อเหตุพร้อมกำหนดมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่มีการชุมนุมต่อไป นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังสั่งการให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเร่งสำรวจความเสียหายที่เกิดจากการปิดหน่วยงานราชการที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในแต่ละหน่วยงาน จากการย้ายสถานที่ทำงานเพื่อดำเนินการฟ้องร้องเอาผิดตามกฎหมาย
ท่านได้แสดงความเสียใจนะครับแด่เหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้น และก็ได้มีผู้ได้เสียชีวิตไปอย่างที่ได้ทราบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับว่าไม่สมควรที่จะนำเด็กเข้ามาร่วมในการชุมนุม ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเด็กเองเนี่ยก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่ยังไม่ทราบว่าเรื่องราวของการเมืองนั้นมีความเป็นมาอย่างไร กรณีของนายสาธิตเซเกานะครับที่ได้กระทำผิดกฎหมายบ้านเมืองในฐานะคนต่างชาตินะครับที่ได้เข้ามาร่วมในการชุมนุมนะครับ แล้วก็อาจจะแสดงท่าทีนะครับหรือว่าวิธีการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั้น ทางด้านของรองนายกก็ได้มีการประชุมเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีบทสรุปว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องถูกในประเทศกลับประเทศกำเนิดของตัวเองอย่างแน่นอน
ขณะที่ร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้สรสประเมินผลการปฏิบัติงานในการแก้ไขสถานการณ์การชุมนุมเพื่อให้มีการใช้จ่ายเงินงบประมาณมีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมกับศึกษาเก้าข้อห้ามของศาลแพ่งซึ่งจะมีผลต่อการแก้ปัญหาการชุมนุมเพื่อให้สรสสามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยืนยันนะครับว่านายกรัฐมนตรีจะไม่ลาออกตามที่นายสุเทพเรียกร้องเพราะไม่เป็นไปตามกฎกติกาของบ้านเมืองและเชื่อว่ามีจุดประสงค์ล้มรัฐบาลโดยไม่เคารพกับระบอบประชาธิปไตยจึงเชื่อว่าการเคลื่อนไหวนั้นมีวาระซ่อนเร้นและมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุน
นายสุเทพสถาปนาตนเอง เป็นเลขากปปส นายสุเทพเรียกร้องประชาธิปไตย แต่ทำไมขัดขวางการเลือกตั้ง นี่มันขัดแย้งกัน นายสุเทพอ้างมวลมหาประชาชนทั่วประเทศมีมาก สามารถ จัดการดำเนินการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแนวทางประเทศได้ให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น แต่นายสุเทพกลับเรียกร้อง ให้ทหารปฏิวัติ บนเวที ทุกคืน เพราะนั้นสิ่งที่นายสุเทพทำมา จึงมีวาระ ซ่อนเร้น วาระแอบแฝง นายสุเทพมีคนอยู่เบื้องหลัง
นอกจากนั้นแล้วร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการสรส ยังได้มีความคิดเห็นต่อกรณีที่คนร้ายก่อเหตุป่วนเวทีของม็อบประชาธิปัตย์จนเด็กที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเสียชีวิตนั้นส่วนตัวรู้สึกเสียใจและไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับตั้งคำถามไปยังนายสุเทพว่าหากเสียใจจริงเหตุใดจึงไม่ไปร่วมงานศพที่วัดมาจัดพิธีกรรมที่เวทีชุมนุมเพื่อต้องการปลุกระดมใช่หรือไม่